ว่าเป็นผู้มีธรรมอยู่ในใจ ฉะนั้นหลวงพ่อยันตากับพวกเราเป็นพระ สุปฏิบัติเป็นพระธุดงค์กรรมฐาน เป็นพระ ตั้งแต่ 2516 เป็นต้นมาท่านออกบำเพ็ญเนกขัมมะพรหมจรรย์ในเพศ ชีปะขาวนักพจน์ เป็นผู้มีความนอบน้อมในพระรัตนตรัยมากโยม เรียกว่า ผู้มีธรรมมันชอบผู้มีบุญบารมีที่สั่งสมมาในการก่อน มองอะไรก็ไม่เป็นตากระทูหูกระทะ ท่านได้เรียนได้ศึกษาหาวิชาความรู้ในกรุงเทพ ได้มองเห็นชีวิตสังคม
ตรงเลยครับอาจารย์
บารมีมาโปรดชาวพุทธบริษัทเดินทางจาริก มากมายก่ายกองในโลกใบนี้ด้วยเมตตาธรรม ไม่มีบ่นเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าแสดงออกถึงความท้อถอยในการที่จะให้ธรรม
อาจารย์ตรงไปครับอาจารย์ตรงไปเลย
กับทุกๆที่ที่ท่านจาริกไป หนาวแสนหนาวเหนื่อยแสนเหนื่อยอากาศเย็นเยือก หลวงปู่สมบูรณ์ที่วัดบ่อแดงจังหวัดนครราชสีมาปัจจุบันอายุ91เดือนนี้ เป็นสหธรรมิกธรรมเจอหลวงพ่อยันตะมาแต่2518ท่านบอกว่า หลวงพ่อยันตะ อุปมาถ้าเป็นเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องเยอรมันโยม เครื่องเยอรมันเหล็กเยอรมันอะไรเกี่ยวกับเยอรมันก็บอกว่ามันแข็งแกร่ง ดีคุณภาพดี แต่ถ้าเป็นเครื่องญี่ปุ่นนี่แม่เนาะไก่ชนก็เป็นรอยทั้งนั้น ฉะนั้นร่างกายสุขภาพ แต่ละองค์แต่ละท่าน ได้สั่งสมมาจึงแตกต่างกันโยม หลวงพ่อยันตะร่างกายสุขภาพ ใช้งานมาก แกร่ง รักษาประคับประคองท่านฉันไม่โปรดญาติโยม ฉันแต่ฉันไม่นิดหน่อยแต่ทำไมร่างกายท่าน สุขภาพท่านพลังศีลสมาธิปัญญาของท่านทำไม บริบูรณ์ อบอุ่น ให้กับผู้ที่มีกระแสธรรมแห่งความดีอยู่ใกล้ชิดท่าน ได้ยินชื่อเสียงท่านได้ฟังธรรมท่าน ได้เห็นรูปภาพท่านทุกคนก็มีความสุข มีความปีติใจ มีความเบิกบานใจที่ได้อยู่ใกล้ท่าน ได้ยินชื่อเสียงท่าน ได้กราบไหว้ท่าน ได้เห็นหน้าท่าน และวันนี้ก็จะมีการร้องไห้อีกหลายๆครั้ง หลวงพ่อเจ้าจ๋า หลวงปู่ กลับมาโอ้วันนี้สนามบินนี่ ต้องมีหลายๆท่านน้ำตาอปิดอปิดแน่ ร้องไปเถอะโยม ไม่ใช่เฉพาะโยมหรอกพระเขาจะร้องกัน หรือใครจะไม่ร้องก็ไม่ว่ากัน แต่มันเป็นไปโยม ด้วยความรักความเคารพความบูชา ใน เมตตาธรรมของท่าน เขาเรียกว่ากระแสแห่งธรรม กระแสแห่งธรรม